ใช้กาดทองใบนี้ เจ้าจะได้รับพลังบำเพ็ญ1,000 ล้านปี ตั้งแต่นั้นเจ้าจะไร้เทียมทานในโลกบำเพ็ญเซียน แต่เจ้ากลับเลือกกาดดำที่ทำให้ตนเองไม่อาจฝึกปรือได้ทำให้ทุกวันของเจ้าไม่เดินเล่นจิบชาก็คือชมดอกไม้มองศิษย์น้องหญิง ทุกคนต่างด่าทอเจ้าว่าเป็นเศษสวะที่ไม่เอาไหน แม้แต่อาจารย์อาวุโสยังใช้เจ้าเป็นตัวอย่างในทางที่ไม่ดีตอนสอน แต่สิ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึงอย่างแน่นอนก็คือ ในอีก3 ปีเจ้าจะสร้างชื่อเสียงให้ตนเองได้ เมื่อไม่นานมานี้ ตอนที่เจ้าฝึกพลังเวทสายแรกของตนเองสำเร็จ ก็ได้เปิดใช้งานตัวเลือกเสริมพลังเฮกเทคบนหน้าจอแสงที่เจ้ามองเห็นได้เพียงผู้เดียว มีกาด3ใบลอยปรากฏขึ้น ให้เลือก1ใบจากกาด3ใบ ก็จะได้รับความสามารถที่สอดคล้องกัน และในฐานะผู้เล่นผู้ช่ำชอง ในเกมแนว Auto Chess และ Golden Special เจ้าคุ้นเคยกับเฮกเทคเป็นอย่างดี เพียงแต่หลังจากประหลาดใจได้ไม่นาน เจ้าพบว่าถึงแม้ตัวเลือกแรกจะน่าดึงดูดมาก แต่เงื่อนไขเบื้องต้นนั้นสูงเกินไป ตัวเลือกที่2เหรียญทองจากสวรรค์นับเป็นเฮกเทคสายเศรษฐกิจที่ดีมาก แต่ปัญหาคือไข่ไปเตรียมพร้อม คือหนึ่งในเฮกเทคเริ่มต้นที่ดีที่สุด รอคอย3 ปีก็จะสามารถเลื่อนระดับเล็กๆได้ถึง3ขั้น จากขั้นรวบรวมปราณระดับ1ทะลวงสู่ขั้นรวบรวมปราณระดับ4โดยตรง ตามคำกล่าวของอาจารย์ผู้สอนศิษย์ธรรมดามักจะต้องฝึกฝนอย่างหนักเป็นเวลากว่า5 ปี จึงจะมีความหวังที่จะบรรลุถึงได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงไข่ไปยังให้รางวัลหินวิญญาณถึง200ก้อนในครั้งเดียว รายได้ทั้งปีของเจ้าในตอนนี้ ก็แค่12ก้อนหินวิญญาณเท่านั้น หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เจ้าก็เลือกเฮกเทคที่3โดยไม่ลังเล ไห่ปา สู้สุดใจ เวลาผ่านไป3 ปีพริบตาเดียว ตอนนี้เหลืออีกเพียงวันสุดท้ายเท่านั้น เช้าตรู่วันนี้เจ้ารีบมาถึงโถงถ่ายทอดวิชาก่อนใคร นั่งลงบนเบาะรองนั่งตรงกลางแถวแรกสุด การเลือกของเจ้าครั้งนี้มีความหมายลึกซึ้ง ว่ากันว่าเมื่อ50 ปีก่อน มีศิษย์ผู้หนึ่งที่เพิ่งเข้าสำนักได้เพียงครึ่งปี ได้บรรลุธรรมฉับพลันบนเบาะรองนั่งนี้ เข้าสู่ขั้นรวบรวมปราณโดยตรง ต่อมาเจ้าก็ตั้งใจจะมาบรรลุธรรมเช่นกัน เพื่อเป็นการคารวะแด่ท่านนั้นศิษย์พี่ไม่นานนัก ผู้เฒ่าอูที่มาสาย มองแวบเดียวก็เห็นเจ้านั่งอยู่แถวหน้าทำให้ผู้เฒ่าอูตกใจอย่างแท้จริง ถึงกับเปิดหน้าต่างมองดู ว่าดวงอาทิตย์เช้านี้ขึ้นทางทิศตะวันออกหรือไม่ มิฉะนั้นคนที่มักจะมาสายตลอด และไปซุกตัวอยู่แถวหลังสุดอย่างเจ้าเหตุใดจึงกระตือรือร้นเช่นนี้ หลังจากตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เขาก้มตัวลงเล็กน้อย เอ๊ะ วันนี้เป็นวันอะไรกัน ท่านผู้เฒ่าถึงกับมานั่งแถวหน้า ข้าพเจ้ามีสีหน้าเคร่งขรึมเรียนท่านอาจารย์ ศิษย์สำนึกแล้วว่าที่ผ่านมาปล่อยเวลาให้สูญเปล่าเป็นความผิดมหันต์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ศิษย์จะปรับปรุงตัวใหม่ มุ่งมั่นฝึกฝน ผู้เฒ่าอูพยักหน้า เพียงแต่กลับไปที่โต๊ะสอนด้วยสีหน้าสงบนิ่ง ทว่าขณะที่เขาสอนได้ไม่นาน ด้านหลังพลันมีเสียงร้องอุทานดังขึ้น เจ้าหันไปมอง เห็นเพียงเด็กหนุ่มรูปงามหลับตาทำสมาธิ ปราณวิญญาณรอบกายปั่นป่วนกำลังทะลวงคอขวดเล็กๆในช่วงต้นของการรวบรวมปราณ เด็กหนุ่มผู้นั้นคือเย่เฟยศิษย์ใหม่ที่เพิ่งเข้าสำนักปีนี้ ศิษย์อัจฉริยะผู้มีชื่อเสียงโด่งดังพร้อมกับการรวมตัวของปราณวิญญาณท่ามกลางสายตาของทุกคนลมหายใจของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างฉับพลันทะลวงสู่ขั้นรวบรวมปราณระดับ4ได้สำเร็จเจ้าอดที่จะสูดลมหายใจเย็นเยียบไม่ได้มีคนบรรลุธรรมอีกแล้วถ้าข้าจำไม่ผิดศิษย์น้องเย่เฟยผู้นี้เพิ่งจะทะลวงสู่ขั้นรวบรวมปราณระดับ3เมื่อ7วันก่อนกลายเป็นอันดับ1ในหมู่ศิษย์ใหม่ผลคือตอนนี้กลับทะลวงได้อีกครั้งช่างเป็นผู้มีพรสวรรค์โดยแท้เร็วเข้าพวกเจ้าทุกคนรีบนั่งสมาธิฝึกฝนอาศัยโอกาสนี้สัมผัสการเปลี่ยนแปลงของกระแสพลังผู้เฒ่าอู่รีบเรียกให้ศิษย์ทุกคนเริ่มฝึกฝนเจ้าได้ยินดังนั้นก็ตั้งสมาธิเริ่มนั่งบำเพ็ญเพียรทันทีใบหน้าเต็มไปด้วยความเลื่อมใสแซงธรรมเป็นบรรลุธรรมโอกาสดีแท้คราวนี้ตนเองทะลวงตามไปด้วยจะดูสมเหตุสมผลขึ้นหน่อยหรือไม่ทว่าอีกไม่กี่อึดใจต่อมาเสียงสตรีเย็นชาดังขึ้นเป็นเช่นนี้นี่เองจากนั้นก็มีพลังปราณระเบิดออกมาอีกสายหนึ่งเจ้าลืมตาขึ้นมองเห็นเพียงสตรีในชุดสีแดงนางหนึ่งแย้มยิ้มในมือกำหินวิญญาณก้อนหนึ่งรอบกายนางกลับแผ่คลื่นความร้อนออกมาอย่างรุนแรงศิษย์สองสามคนที่อยู่ใกล้ๆถึงกับถูกคลื่นความร้อนผลักจนถอยหลังคือนางเจียงซือเสวียนสมแล้วที่เป็นธิดาสายตรงของตระกูลเจียงได้ยินว่าวิชาอัคคีประจำตระกูลเจียงนั้นทรงพลังมากเอ็นไฮอินเพียงแค่จากพลังปราณก็แข็งแกร่งกว่าวิชาธาตุดินพื้นฐานหลายเท่าแล้วผู้เฒ่าอู่ลูบเคราที่บางเบาของตนเองพยักหน้าอย่างพึงพอใจดีดี ดีเจ้ากระพริบตามาอีกแล้วนี่มันอะไรกันทำไมนางก็ทะลวงด้วยหรือว่ากำหนด3 ปีของพวกเจ้าก็คือวันนี้เหมือนกันในเวลานี้เวลาได้ผ่านไปถึงยามเฉิน 7-9 โมงเช้า 3 เคอ 45 นาทีแล้วอย่างเงียบงัน ภายในตันเถียนของเจ้าพลังเวทสายเดียวนั้นราวกับมีชีวิตจิตใจกลับโคจรไปตามเส้นทางของวิชาธาตุดินพื้นฐานในร่างกายของเจ้าด้วยตนเองเพียงชั่วพริบตาเจ้าจากขั้นรวบรวมปราณระดับ1เข้าสู่ขั้นรวบรวมปราณระดับ4โดยตรงพลังปราณบนร่างก็เพิ่มสูงขึ้น3ครั้งติดต่อกันความเคลื่อนไหวใหญ่กว่า2คนก่อนหน้านี้ดึงดูดสายตาทุกคู่ในทันทีผู้เฒ่าอูเดิมกำลังลูบเคราคิดว่าจะรายงานข่าวดีเรื่องศิษย์2คนทะลวงขั้นได้อย่างไรทันใดนั้นกลับสัมผัสได้ถึงพลังปราณทะลวงขั้นอีกสายหนึ่งตกใจจนมือสั่นดึงเคราของตนเองหลุดออกมาเส้นหนึ่งโดยตรงไม่ทันได้สนใจความเจ็บปวดเขาตั้งสติมองดูกลับเป็นเจ้าที่บรรลุธรรมคราวนี้ผู้เฒ่าอู่ไม่สงบใจอีกต่อไปแล้วสองคนนั้นคนหนึ่งเป็นอัจฉริยะฟ้าประทานอีกคนเป็นธิดาสายตรงของตระกูลเจ้าเด็กนี่มันเรื่องอะไรกันทำไมถึงทะลวงได้ด้วยศิษย์คนอื่นๆยิ่งมองตาค้างทำไมคนที่ไม่เคยฝึกฝนเลยในวันธรรมดาถึงกับบรรลุธรรมได้ด้วยข้าเย่เฟยในเวลานี้ก็มองมาที่เจ้าในแววตามีความประหลาดใจและความสงสัยอยู่บ้างก่อนหน้านี้เคยได้ยินมาตลอดว่าเจ้าเป็นเศษสวะที่ไม่เอาไหน ไม่คิดว่าวันนี้เมื่อได้เห็นนี่มันอัจฉริยะผู้มีสติปัญญาล้ำเลิศชัดๆผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหลายส่วนใหญ่มักจะก้าวหน้าได้ด้วยการฝึกฝนอย่างหนักเท่านั้นแต่ก็มีอัจฉริยะส่วนน้อยที่สามารถก้าวหน้าได้ด้วยการบรรลุธรรมก้าวเดียวก็เหนือกว่าการฝึกฝนอย่างหนักหลายสิบหลายร้อยปีของผู้อื่นเพียงแต่การบรรลุธรรมเช่นนี้ขึ้นอยู่กับวาสนาและสติปัญญาของแต่ละบุคคลยากที่จะลอกเลียนแบบได้จริงๆและศิษย์พี่ผู้นี้ที่วันธรรมดาเอาแต่ชมดอกไม้ชมทิวทัศน์กลับใช้วิธีการบรรลุธรรมช่างเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าสนใจจริงๆจากนั้นเขาก็หันไปมองเจียงซือเสวียนและศิษย์น้องหญิงคนนี้ก็ประมาทไม่ได้เช่นกันเจียงซือเสวียนในตอนนี้ก็กำลังมองเจ้าอยู่เช่นกันนางสังเกตเห็นได้อย่างเฉียบคมว่าปราณวิญญาณรอบกายเจ้าดูเหมือนจะไม่เพียงพออยู่บ้างจึงหยุดการโคจรพลังของตนเองหยิบหินวิญญาณก้อนหนึ่งออกมาใช้พลังเวทของตนเองนำพาปราณวิญญาณในนั้นให้กระจายออกมาเพื่อเป็นการเสริมในขณะนี้เจ้ากำลังใช้วิชาธาตุดินเพื่อรวมพลังเวทในตันเถียนหากต้องการให้ระดับพลังมั่นคงตอนนี้อย่างน้อยที่สุดก็ต้องรวมพลังเวทใหม่ให้ได้6สายติดต่อกันมิฉะนั้นระดับพลังอาจจะตกลงไปอยู่ที่ขั้นรวบรวมปราณระดับ3ทางที่ดีที่สุดคือรวมพลังให้สำเร็จในคราวเดียวรวมพลังเวทให้ได้9สายโดยตรงแต่ขอบเขตของขั้นรวบรวมปราณระดับ5แต่นี่มันง่ายเสียที่ไหนเดิมทีปราณวิญญาณบนยอดเขาสเพเรก็ค่อนข้างเบาบางก่อนหน้านี้ยังมีศิษย์2คนทะลวงขั้นติดต่อกันตอนนี้ปราณวิญญาณในโถงถ่ายทอดวิชาแทบจะถูกรวบรวมมาจนหมดแล้วก็ยังแค่พอจะตอบสนองการรวมพลังเวท6สายเท่านั้นเจ้ากำลังดูดซับปราณวิญญาณเข้าร่างกายอย่างยากลำบากทันใดนั้นก็รู้สึกว่ามีแหล่งปราณวิญญาณเพิ่มขึ้นข้างกายคราวนี้เจ้าก็สบายขึ้นมากครึ่งเคอ 7.5 นาที ต่อมาเจ้าสามารถรวมพลังเวทได้8สายสำเร็จระดับพลังมั่นคงอย่างสมบูรณ์หลังจากหยุดดูดซับปราณวิญญาณเจ้าก็ลืมตาขึ้นมองทันทีสิ่งแรกที่เห็นคือข้อมือขาวผ่องดุจหิมะกำหินวิญญาณ2ก้อนที่ถูกใช้จนหมดแล้วแน่นไม่น่าแปลกใจที่จู่ๆก็มีแหล่งปราณวิญญาณเพิ่มขึ้นที่แท้เป็นเพราะใช้หินวิญญาณของอีกฝ่ายไปถึง2ก้อนเจ้าจึงประสานมือขอบคุณทันทีข้าน้อยเซียวเฉินขอบคุณคุณหนูเจียงที่ช่วยเหลือวันนี้ข้าน้อยไม่ได้พกหินวิญญาณมาภายหลังจะชดใช้คืนให้เป็น2เท่าแน่นอนไม่จำเป็นหรอกหินวิญญาณนี้เดิมทีศิษย์พี่เซียวก็มีได้เอ่ยปากขอยืมจะพูดถึงการชดใช้ได้อย่างไรเจียงซือเสวียนยิ้มหวานเพียงแต่วันนี้บังเอิญทะลวงพร้อมกัน ช่างเป็นเรื่องบังเอิญยิ่งนักจึงอยากจะผูกมิตรกับศิษย์พี่เซียวพูดจบนางก็มองไปทางเย่เฟยแน่นอนว่ายังมีศิษย์น้องเย่ด้วยคืนนี้ข้าจะจัดงานเลี้ยงที่ภัตตาคารไปวิจัยเชิญเขาเพื่อเฉลิมฉลองกับพี่น้องร่วมตระกูล 2-3 คนศิษย์พี่เซียวศิษย์น้องเย่พอจะให้เกียรติได้หรือไม่เมื่อเห็นเย่เฟยตอบตกลงเจ้าก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ตอบตกลงเช่นกันหลังจากทั้ง3คนตกลงกันเรียบร้อยผู้เฒ่าอูจึงเงยหน้าขึ้นสอนเนื้อหาของวันนี้ต่อไปจากนั้นก็ส่งคนไปรายงานสถานการณ์ต่อผู้ดูแล แจ้งให้เขามาต้อนรับพวกเจ้าสามคนในฐานะศิษย์ที่ถูกคัดเลือกเข้าสำนักในไปประจำสาขาย่อย ส่วนเจ้ากลับจดจ่ออยู่กับหน้าจอแสงอันใหม่ที่ปรากฏขึ้นตรงหน้า เหมือนกับครั้งที่แล้วทุกประการ ยังคงเป็นกาดสามใบให้เลือก กงลี่ยวนหู สังหารศัตรูจะฟื้นคืนพลังเวทหนึ่งขั้นพฤติกรรมเสี่ยง เจ้าสูญเสียอายุขัย 20 ปี แต่จะได้รับหินวิญญาณ700ก้อนในอีก 7 ปีข้างหน้า ผู้เล่นขั้นประกายแสง ความเร็วในการฝึกฝนวิชาระดับหวงเพิ่มขึ้น10 เท่า พลังของวิชาระดับหวงเพิ่มขึ้น10 เท่า เมื่อมองดู2ตัวเลือกแรกเจ้าก็มองข้ามไปโดยตรง ต้องต่อสู้เสี่ยงตายเพื่อฟื้นพลังเวทและเอาอายุขัยแลกหินวิญญาณ ไม่ใช่ตัวเลือกที่สุขุมรอบคอบ แต่เฮกเทคที่3กลับน่าสนใจมาก วิชาบำเพ็ญเพียรแบ่งออกเป็น4ระดับคือฟ้าดินลึกลับ หวง เดิมทีการฝึกฝนวิชาระดับหวงก็ง่ายอยู่แล้ว หากเพิ่มความเร็วขึ้นอีก10 เท่า ความก้าวหน้าในการฝึกฝนจะไม่ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วหรือ อีกทั้งเมื่อมีพลังของวิชาเพิ่มขึ้น10 เท่า ต่อให้ตนเองเลือกวิชาระดับหวง ก็สามารถเอาชนะวิชาระดับลึกลับได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อคิดถึงตรงนี้ เจ้าก็เลือกเฮกเทคที่3อย่างเด็ดขาด ครู่ต่อมา คาบเรียนเช้าสิ้นสุดลง ชายวัยกลางคนในชุดยาวสีเขียวเดินเข้ามา อาจารย์อูศิษย์ทั้ง3คนนี้ทะลวงขั้นสำเร็จแล้วหรือ ถูกต้องแล้วพวกเขาเอง มาข้าจะแนะนำให้พวกเจ้ารู้จัก นี่คือเฉินกวนซื่อจากสาขา2และยังเป็นอาจารย์สอนของสาขาย่อยด้วย หลังจากแนะนำตัวกันเสร็จสิ้น เฉินกวนซื่อก็โบกมือไปกันเถอะ ไปรับวิชากับข้าก่อน กฎของสาขาย่อยพวกเราค่อยๆคุยกันไป ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปพวกเจ้าถึงจะนับว่า เข้าสู่สำนักอย่างแท้จริง แต่ศิษย์สำนักนอกก็ต้องรับผิดชอบงานของสำนักมากขึ้น เช่นแผนกปรุงยา แผนกหลอมอาวุธภูเขาลมเล็กและโรงถลุงหิน หากมีที่ที่สนใจข้าจะรายงานให้พวกเจ้า เย่เฟยได้ยินดังนั้นก็พูดขึ้นทันทีข้าเลือกแผนกปรุงยา เฉินกวนซื่อมองเขาแวบหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าอาจารย์อูบอกว่าเขามีหลักฐานวิญญาณธาตุลม กลับเลือกแผนกปรุงยาที่ส่วนใหญ่เป็นธาตุไฟ ดูเหมือนจะมั่นใจในพรสวรรค์ด้านการปรุงยาของตนเองมาก เจียงซือเสวียนก็เตรียมพร้อมมาแล้ว เช่นกันข้าไปโรงถลุงหิน เฉินกวนซื่องงไปครู่หนึ่ง โรงถลุงหินเป็นงานที่ใช้แรงงานหนัก สตรีผู้นี้มีหลักฐานวิญญาณธาตุไฟ เหตุใดจึงเลือกที่นั่นด้วยตนเอง จากนั้นเมื่อคิดว่าสตรีตรงหน้าคือธิดาสายตรงของตระกูลเจียง ก็เข้าใจว่าเหตุใดนางจึงเลือกเช่นนั้น ดังนั้นเฉินกวนซื่อจึงกำชับว่า ถึงแม้โรงถลุงหินขอเพียงส่งมอบสินแร่ตรงเวลาก็ไม่ต้องไปทำงานก็ได้ แต่เจ้าจำไว้ว่าให้ไปตรวจสอบชื่อทุกสิ้นเดือน อย่าให้เกิดข้อผิดพลาด จากนั้นเฉินกวนซื่อก็มองมาที่เจ้าคิดจะไปที่ไหน เมื่อพิจารณาว่าตนเองปลูกไร่วิญญาณมา3 ปีแล้ว มีประสบการณ์อยู่บ้าง จึงเลือกที่จะปลูกไร่วิญญาณต่อไป ครู่ต่อมาทั้งสามคนก็มาถึงหอคัมภีร์ เย่เฟยและเจียงซือเสวียนย่อมมุ่งตรงไปยังชั้น3ซึ่งเป็นที่เก็บวิชาระดับลึกลับแต่เจ้ากลับหยุดอยู่ที่ชั้น2จากนั้นก็เลือกซ้ายเลือกขวาหาตำราวิชาหายใจดูดซับปราณเล่มหนึ่งนี่เป็นวิชาเดียวในชั้น2ทั้งหมด ที่สามารถลดความยากในการทะลวงขั้นได้วิชาภายใต้ผลของผู้เล่นขั้นประกายแสงจะทำให้ตนเองทะลวงระดับพลังได้เร็วขึ้นเพื่อที่จะได้รับเฮกเทคใหม่มาเสริมความแข็งแกร่งให้ตนเองเพิ่มเติมไม่นานเจ้าก็ถือตำราออกมาเห็นเพียงเย่เฟยและเจียงซือเสวียนรออยู่ที่ประตูแล้วในเวลานี้เมื่อเห็นเจ้าถือตำราระดับหวงลงมาอดไม่ได้ที่จะมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจเย่เฟยในใจสงสัยก่อนหน้านี้เขาตัดสินว่าเจ้าเป็นอัจฉริยะผู้มีสติปัญญาล้ำเลิศคนเช่นนี้ย่อมต้องเลือกวิชาระดับลึกลับแน่นอนแต่เจ้ากลับหยิบตำราระดับหวงมาหรือว่าเขาเริ่มทำตัวเหลวไหลอีกแล้วหรือว่าตำราเล่มนั้นแท้จริงแล้วมีบางอย่างพิเศษเย่เฟยแอบจดจำชื่อวิชาหายใจดูดซับปราณนี้ไว้เจียงซือเสวียนก็กำลังคาดเดาเช่นกันว่าเหตุใดเจ้าจึงเลือกวิชาที่ได้กว่าด้วยตนเองหรือว่าเป็นเพราะเป็นผู้ฝึกตนอิสระขาดแคลนทรัพยากรในการฝึกฝนในใจนางพลันคิดวิธีทดสอบวิธีหนึ่งขึ้นมาได้หลังจากรับตำราเสร็จ ต่อไปก็คือการเลือกเรือนพักปัจจุบันห้องว่างในสาขา2มีไม่มากนักเจ้าเลือกเรือนเล็กหลังหนึ่งที่มุมตะวันออกเฉียงใต้ต่อไปเป็นเวลาว่าง1ชั่วยาม2ชั่วโมงอนุญาตให้พวกเจ้าไปเก็บกวาดที่พักเดิมของตนเองเจียงซือเสวียนเลือกเรือนเล็กหลังหนึ่งทางทิศใต้แต่ไม่ได้ไปจัดเตรียมทันทีกลับมาหาเจ้าศิษย์พี่เซียวเดี๋ยวกลับมาก็ต้องไปเลือกอาวุธวิเศษแล้วศิษย์ใหม่สามารถเลือกที่จะสละอาวุธวิเศษที่ผลิตจำนวนมากแบบเดียวกันเพื่อแลกซื้ออาวุธวิเศษที่สั่งทำพิเศษที่ดีกว่าได้ในราคาพิเศษนับเป็นสิทธิประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ ข้าพอจะมีหินวิญญาณเก็บสะสมไว้บ้างหากท่านต้องการหินวิญญาณในภายหลังก็บอกได้เลยมีส่วนลดแบบนี้ด้วยหรือ เจ้าจดจำข้อมูลนี้ไว้ส่ายหน้าปฏิเสธความหวังดีเจียงซือเสวียนยิ้มเล็กน้อยหันหลังเดินจากไปศิษย์แผนกสัพเพเหระปีหนึ่งทำเงินได้เพียง12ก้อนหินวิญญาณเท่านั้นถึงเวลานั้นเซียวเฉินก็จะรู้เองว่าเงินเก็บเพียงน้อยนิดนั้นไม่ต่างอะไรกับน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟถึงตอนนั้นจะรู้ได้เองว่าขาดแคลนทรัพยากรจริงๆจนต้องจำใจเลือกวิชาระดับหวงหรือมีเหตุผลอื่นย่อมเห็นผลได้ชัดเจน หลังจากเจียงซือเสวียนจากไปเจ้าก็กลับไปยังยอดเขาสเพเรหลบไปยังที่ที่ไม่มีคนนำหินวิญญาณรางวัล200ก้อนออกมาทั้งหมดจากนั้นยังไปที่หอพัสดุอีกรอบถอนหินวิญญาณที่เก็บสะสมไว้35ก้อนออกมาทั้งหมดพกหินวิญญาณที่ตุงกระเป๋ากลับมายังสาขาย่อยเฉินกวนซื่อรออยู่ที่หน้าประตูเรือนแล้วสายตากวาดมองหน้าอกของเจ้าเจ้าจะแลกอาวุธวิเศษด้วยตนเองหรือถ้าเป็นเช่นนั้น เจ้าไปเลือกแบบที่ถูกใจที่หอพัสดุก่อนเมื่อกลับไปที่หอพัสดุ เจ้าแจ้งความประสงค์ถูกศิษย์พี่ผู้ดูแลพาไปยังห้องด้านในหลังจากแนะนำอาวุธวิเศษที่สั่งทำพิเศษหลากหลายชนิดแล้วเจ้าพบว่า ก็จะสามารถแลกเป็นส่วนลดได้ถึง100ก้อนหินวิญญาณเช่นนี้แล้ว อาวุธวิเศษราคาไม่เกิน300ก็พอจะพิจารณาได้ศิษย์พี่พอจะมีคำแนะนำที่ดีกว่านี้หรือไม่ถ้าเช่นนั้น ศิษย์น้องลองดูน้ำเต้าเขียวลูกนี้ในนั้นซ่อนพลังปราณชิงมู่ไม้เขียวสายหนึ่งไว้สามารถแปลงร่างเป็นเทพิทักษ์ชิงมู่ตนหนึ่งได้ไม่เพียงแต่สามารถบัญชาเทพิทักษ์ได้ในอนาคตก็ยังมีโอกาสพัฒนาได้อีกเป็นอาวุธวิเศษประเภทอัญเชิญหรือเจ้าเกิดความสนใจขึ้นมาทันทีอาวุธวิเศษประเภทนี้หาได้ไม่ง่ายนะเจ้าเหลือบมองป้ายราคาด้านล่างก่อนไม่ผิดคาด น้ำเต้าลูกนี้เดิมทีเป็นอาวุธวิเศษระดับกลางมูลค่า800แต่ทว่าน้ำเต้าได้รับความเสียหายจากการต่อสู้กับศัตรูครั้งล่าสุดเทพิทักษ์เดิม3ตนตอนนี้เหลือเพียงตนเดียวไม่พอพลังก็ลดลงเหลือเพียงระดับรวบรวมปราณขั้น6จากสถานการณ์ปัจจุบันราคาป้าย280ก้อนหินวิญญาณค่อนข้างแพงไปหน่อยดังนั้นจึงวางขายมา2 ปีครึ่งแล้วก็ยังขายไม่ออกดวงตาเจ้าเป็นประกายอาวุธวิเศษชิ้นนี้ถูกใจเจ้าอย่างยิ่งตอนนี้เขาเพียงต้องจ่าย180ก้อนหินวิญญาณก็สามารถซื้อน้ำเต้าเขียวได้ความคุ้มค่าก็ดูสูงขึ้นมาทันทีหากในอนาคตสามารถรวบรวมวัตถุดิบที่เกี่ยวข้องได้ซ่อมแซมความเสียหาย เช่นนั้นน้ำเต้าเขียวก็จะสามารถเลื่อนระดับเป็นอาวุธวิเศษระดับกลางได้อีกครั้งที่สำคัญกว่านั้นคือน้ำเต้าเขียวนี้โดยเนื้อแท้แล้วบ่มเพาะพลังปราณชิงมู่สายนั้นเมื่อตนเองฝึกฝนวิชาหากสามารถเข้าใจพลังปราณชิงมู่ได้ก็ย่อมจะได้รับประโยชน์อยู่บ้างเร่งความเร็วในการฝึกฝนได้บ้างเรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวน้ำเต้าเขียวนี้ข้าเอารบกวนศิษย์พี่รอสักครู่เดี๋ยวผู้ดูแลของพวกเราจะมาพูดง่ายพูดง่ายหากศิษย์น้องเซียวเลือกได้แล้วก็มาจ่ายเงิน180ก้อนหินวิญญาณที่นี่ก่อนขั้นตอนที่เหลือค่อยมาทำทีหลังก็ได้เมื่อได้ยินว่าเจ้าตกลงซื้อน้ำเต้าเขียวศิษย์พี่ผู้ดูแลก็ถอนหายใจโล่งงอกในใจศิษย์ส่วนใหญ่ซื้ออาวุธวิเศษสั่งทำพิเศษไม่ไหวศิษย์ส่วนน้อยที่มีเงิน มักจะมีการเตรียมการไว้แล้วน้ำเต้าเขียววางอยู่ที่นี่ขายไม่ออกเสียทีวันนี้ในที่สุดก็หมดเรื่องน่าเสียดายไปเสียทีทำให้เขามองเจ้าแล้วรู้สึกถูกชะตาขึ้นมาหน่อยไม่เพียงแต่จัดการเรื่องลงทะเบียนอาวุธวิเศษให้ล่วงหน้ายังเตือนด้วยความหวังดีว่า ข้า ได้ยินว่าน้ำเต้าลูกนี้หากต้องการซ่อมแซมต้องรวบรวมใบไม้ชิงมู่ในคลังของสำนักเราตอนนี้ไม่มีของสิ่งนี้ในอนาคตหากศิษย์น้องตั้งใจให้ไปสอบถามที่ร้านร้อยสมบัติในตลาดบ่อยๆที่นั่นเมื่อ8 ปีก่อนเคยมีการประมูลใบไม้ชิงมู่ครั้งหนึ่งเจ้าประสานมือขอบคุณศิษย์พี่ที่เตือนขณะพูดคุยกันเฉินกวนซื่อก็นำเย่เฟยและเจียงซือเสวียนมาถึงหอพัสดุเพื่อเลือกซื้ออาวุธวิเศษเจียงซือเสวียนพอเข้ามาในประตูก็เห็นน้ำเต้าเขียวที่เซียวเฉินแขวนอยู่ที่เอวในดวงตางามพลันฉายแววประหลาดใจในฐานะคนตระกูลเจียงก่อนมานางเคยได้ยินเรื่องน้ำเต้าเขียวมาแล้วหากไม่ใช่เพราะมีอาวุธวิเศษธาตุไฟชิ้นหนึ่งพอดีที่ยังไม่มีใครเลือกไปน้ำเต้าเขียวก็นับเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำรองที่คุ้มค่ามาก เซียวเฉินกลับมีปัญญาซื้อน้ำเต้าเขียวได้นั่นก็หมายความว่า เขาไม่ใช่ผู้ฝึกตนอิสระธรรมดา ที่ยากจนจนไม่มีหินวิญญาณสำหรับฝึกฝนอย่างแน่นอน ถ้าเป็นเช่นนั้น การที่ไม่เลือกวิชาระดับลึกลับ กลับเลือกวิชาระดับหวง ก็ช่างน่าขบคิดเสียจริง เจียงซือเสวียนเหลือบมองเจ้าอย่างแผ่วเบา ในใจคำนวณเรื่องงานเลี้ยงคืนนี้ ในเมื่อตนเองมองไม่ทะลุ ก็ให้พี่ชายของนางมาช่วยทดสอบดู เอาล่ะ เจียงซือเสวียนได้พบกับพี่สามของนางเจียงฉงกันก่อนเวลา นี่ไม่แปลก เมื่อครึ่งปีก่อนหลินผิงอันคนนั้น ก็ไม่ใช่ว่าเก็บกิ่งกล้วยไหมม่วงได้กิ่งหนึ่ง ก็ทะลวงขั้นได้ในคราวเดียว นับว่าโชคดีเหมือนหมาเหยียบขี้ไก่เท่านั้น พี่สามแต่เขาสามารถควักหินวิญญาณเกือบ200ก้อนออกมาได้ อาจจะมีเบื้องหลังที่ซ่อนเร้นอยู่ก็เป็นได้ น้องแปดเจ้าอ่านนิยายมากเกินไปแล้ว ในโลกนี้จะมีอำนาจที่ซ่อนเร้นมากมายขนาดนั้นได้อย่างไร เซียวเฉินนั่น จะรวยหรือจน เดี๋ยวข้าจะใช้ยาบำรุงปราณทดสอบดูก็รู้เอง ก็ได้ค่ะพี่สามพี่หกทำไมไม่มาด้วยกันล่ะ น้องหกเลื่อนขั้นเป็นศิษย์สำนักนอกได้ปีครึ่งในที่สุดเมื่อวัน ก่อนก็ทะลวงถึงขั้นรวบรวมปราณระดับ5แล้ว กลับบ้านไปแจ้งข่าวดีก่อน เดี๋ยวค่อยตามมา เร็วขนาดนี้เชียเจียงซือเสวียนเบิกตากว้าง รู้สึกถึงแรงกดดัน พี่สามน้องแปดข้ามาแล้ว พวกเจ้าว่าบังเอิญไหมข้าเจอผู้ดูแลจากยอดเขาสเพเรระหว่างทาง สอบถามอายุที่แท้จริงของเซียวเฉินกับเย่เฟยมาได้ จริงหรือขเยี่ยมไปเลย พี่หกท่านรีบพูดมาสิเย่เฟยคนนั้นปีนี้เพิ่งจะ18เข้าสำนักช้าฝึกฝนเร็ว นับเป็นต้นกล้าที่ดีจริงๆ ในอนาคตมีความหวังอย่างมากที่จะทะลวงถึงขั้นรวบรวมปราณช่วงปลาย ส่วนเซียวเฉิน นางอายุ 21 ปีแล้ว ถึงแม้สำนักหลี่ฮั่วจะไม่มีกฎเกณฑ์ที่ระบุชัดเจน แต่ศิษย์สำนักในส่วนใหญ่ล้วนทะลวงถึงขั้นรวบรวมปราณช่วงปลาย ก่อนอายุ 22 ปีทั้งสิ้น เว้นแต่เพียง อัจฉริยะส่วนน้อยที่เข้าร่วมการทดสอบหลักฐานวิญญาณช้าเกินไป และทายาทของผู้อาวุโสบางท่านที่ยังเหลือโอกาสอยู่บ้าง เมื่อได้ยินอายุของเจ้า เจียงฉงกังก็ตัดสินชะตาเจ้าในใจทันที เว้นแต่เจ้าจะสามารถในอีก2 ปีข้างหน้าทะลวงจากขั้นรวบรวมปราณระดับ 4 ได้อย่างปาฏิหาริย์ติดต่อกัน3ระดับ เลื่อนขึ้นสู่ขั้นรวบรวมปราณระดับ 7 มิฉะนั้นแล้ว ก็จะสูญเสียโอกาสที่จะก้าวหน้าต่อไปโดยสิ้นเชิง เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับเจ้าคน ที่ฝึกฝนแบบเหลวไหลได้หรือ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เจียงซือเสวียนก็ขมวดคิ้วเช่นกันก็คุณหนูเจียง แขกทุกท่านเชิญไปที่ห้องน้ำชาแล้วขอรับ เสียงเคาะประตูของเสี่ยวเอ้อดังขึ้น ขัดจังหวะความคิดของเจียงซือเสวียน คืนนี้นอกจากเย่เฟยและเซียวเฉินแล้ว เจียงซือเสวียนยังเชิญสหายของนางอีกหลายคน ดูเหมือนจะเป็นเพียงงานเลี้ยงฉลองธรรมดาธรรมดา ทุกคนทักทายกันครู่หนึ่ง แนะนำตัวซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างนั่งลง หลังจากดื่มกินกันไป3 รอบ อาหารผ่านไป5 รสแล้ว เจียงฉงกังโบกมือครั้งหนึ่ง ก็มีกล่องหยกใบหนึ่งปรากฏขึ้นบนโต๊ะโดยพลัน วันนี้ที่มาล้วนเป็นสหายของน้องหญิง ข้าในฐานะพี่ชายเตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆไว้ ถือเป็นการขอบคุณทุกท่านที่ดูแลซือเสวียนเป็นอย่างดีในวันธรรมดา พูดจบเขาก็เปิดกล่องหยก ข้างในคือขวดยาเม็ดวิญญาณหลายขวด นี่คือยาบำรุงปราณจำนวนหนึ่ง สามารถช่วยให้ผู้ฝึกตนในขั้นรวบรวมปราณปรับสภาพพลังเวทได้ดียิ่งขึ้นเจียงซือเสวียนถือกล่องหยกแจกจ่ายตามลำดับพี่สามของข้าเป็นนักปรุงยาทุกท่านไม่ต้องเกรงใจผู้ฝึกตนที่นั่งอยู่ล้วนคุ้นเคยกับยาบำรุงปราณเป็นอย่างดีนี่เป็นยาเม็ดคลาสสิกที่มีชื่อเสียงมากหลังจากรับประทานแล้ว ฝึกฝน1วันจะเทียบเท่ากับวันธรรมดา3วันแต่ขวดนี้10เม็ดก็ราคา5ก้อนหินวิญญาณสิทธิธรรมดาทั่วไปกินไม่ไหวแน่นอนถึงแม้เจียงฉงกังจะเป็นนักปรุงยาของขวัญเช่นนี้ก็มีราคาแพงเกินไปอยู่บ้างทว่านี่คือเป้าหมายของเจียงฉงกังพอดีโดยการสังเกตปฏิกิริยาของพวกเขาเมื่อเห็นยาบำรุงปราณก็สามารถตัดสินฐานะของพวกเขาได้เย่เฟยแสดงท่าทีเฉยเมยต่อเรื่องนี้เขาเข้าร่วมแผนกปรุงยาก็มุ่งมั่นที่จะปรุงยาอยู่แล้วอีกไม่นานเขาก็จะสามารถปรุงยาบำรุงปราณได้เช่นกันเจ้าเมื่อรับยาเม็ด ใบหน้าก็ปรากฏรอยยิ้มยินดีอย่างพอเหมาะพอเจาะนี่คือท่าทีที่เจ้าคิดไว้ก่อนมาแล้วเจียงซือเสวียนทั้งให้หินวิญญาณทั้งให้ยาเม็ดความตั้งใจที่จะผูกมิตรและดึงดูดนั้นไม่ปิดบังเลยแม้แต่น้อยแต่หลังจากเจ้าไตร่ตรองอย่างรอบคอบแล้วก็ไม่ต้องการที่จะเข้าไปพัวพันกับการต่อสู้ระหว่างสำนักและตระกูลเพียงเพื่อทรัพยากรในการฝึกฝนบางอย่างตอนนี้เจ้าเพียงต้องการตั้งใจฝึกฝนแล้วได้รับเฮกเทคมากขึ้นดังนั้นเจ้าจึงจงใจแสดงความยินดีดูเหมือนจะดีใจจนเนื้อเต้นเพื่อเป็นการบ่งบอกในทางกลับกันว่าตนเองเป็นเพียงผู้ฝึกตนธรรมดาไม่คุ้มค่าแก่การลงทุน และอีกอย่างพูดกลับไปการได้ยาบำรุงปราณมาฟรีๆหนึ่งส่วนก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆทั้งหมดนี้เจียงฉงกังเห็นอยู่ในสายตาทั้งหมดเป็นการยืนยันการตัดสินใจของเขาทางอ้อมต่อไปก็เป็นการพูดคุยเรื่องทั่วไปหลังจากเจ้าภาพและแขกเรือต่างมีความสุขแล้วก็ส่งแขกกลับสามพี่น้องตระกูลเจียงกลับมาที่ห้องส่วนตัวอีกครั้งเจียงซือเสวียนโคจรพลังครู่หนึ่งก็สลายริสุราพี่สามผลเป็นอย่างไรบ้างเย่เฟยคนนั้นไม่เลวเลยแผ่นหยกดำของข้าสามารถสัมผัสได้ว่าบนร่างเขาก็พกอาวุธวิเศษระดับกลางชิ้นหนึ่งที่มาที่ไปย่อมไม่ธรรมดาแน่นอนควรค่าแก่การจับตามองเจียงฉงกังลูบคลำแผ่น หยกในมือพลันเปลี่ยนเรื่องส่วนเซียวเฉินยืนยันได้แล้วว่าแค่โชคดีเหมือนหมาเหยียบขี้ไก่เจียงซือเสวียนไม่รู้ว่าทำไมในใจยังคงมีความสงสัยอยู่บ้างเนื่องจากได้เห็นการทะลวงขั้นของเจ้าด้วยตาตนเอง สัญชาตญาณบอกนางว่าเจ้าไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นพี่หกท่านคิดว่าอย่างไรพี่สามพูดถูกแล้วพี่หกเจียงหรือเยเว่เห็นด้วยกล่าวว่าเมื่อครู่บนโต๊ะอาหารเซียวเฉินไม่ได้แสดงความรู้ความสามารถใดๆออกมาและไม่ได้แสดงภูมิหลังใดๆเขาขาดความเข้าใจในอำนาจใหญ่ๆรอบๆสำนักหลีฮั่วเห็นได้ชัดว่าเป็นคนธรรมดาที่มาจากหมู่บ้านเล็กๆหรือเมืองเล็กๆน้องแต่ต่อไปเจ้าให้ความสนใจเย่เฟยให้มากขึ้นดึงดูดเขาให้มาเป็นผู้ช่วยเวลาที่เหลือก็ตั้งใจฝึกฝนพยายามเข้าสำนักในให้ได้โดยเร็วพรสวรรค์และรูปโฉมของเจ้าล้วนเหนือกว่าพี่หกถึงเวลานั้นเลือกอัจฉริยะหนุ่มจากสำนักในสักคนแต่งงานออกไปในอนาคตก็อาจจะกลายเป็นภรรยาของผู้บริหารระดับสูงของสำนักได้โดยตรงเจียงซือเสวียนพยักหน้า ข้าเข้าใจแล้วเจียงซือเสวียนจัดระเบียบความคิดตัดสินใจที่จะฝึกฝนก่อนพยายามทะลวงถึงขั้นรวบรวมปราณระดับ5ภายใน1ปีทะลวงถึงขั้นรวบรวมปราณระดับ6ภายใน3ปีเวลาที่เหลืออยู่จำกัดก็เหมือนกับที่พี่หกพูดติดต่อกับเย่เฟยให้มากขึ้นดูว่าจะได้รับอะไรที่น่าประหลาดใจหรือไม่ส่วนเจ้าก็ถือเสียว่าเป็นการผูกมิตรไมตรีเป็นเพราะได้รับอิทธิพลจากคำประเมินของเจียงฉงกังตอนนี้นางก็รู้สึกว่าเจ้าอาจจะเป็นเพียงผู้ฝึกตนธรรมดาที่โชคดีอีกไม่นานก็จะกลายเป็นคนธรรมดาสามัญไม่ควรค่าแก่การให้ความสนใจมากนักเพียงแต่ไม่รู้ว่าทำไมหลังจากตัดสินใจเช่นนี้แล้วนางรู้สึกเหมือนว่าตนเองพลาดโอกาสอะไรบางอย่างไปอย่างเลือนราง